ไฟแรกครับผม เปิดไฟนักบินครับ น้องพีทแมววัดนะครับผม ใส่แบตแล้วเลื่อนไปหน้าสุดนะ
ที่อะไรเนี่ย
อ่ะเปิดใหม่ มันลงอยู่เนี่ย แล้วก็เอาข้างนู้นลง
นะ
เออ ยัดแบตไปหน้าสุด แปะตีนตุ๊กแกตรงนั้นไว้
อ่ะเพลงมา
มาร้องเพลงปลอบใจแล้วไม่ต้องห่วง นี่นะครับวันนี้เราจะมาฝึกบินกันที่ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนางคอยนะครับ
นางคอยทำอะไรเก็บซาก
คอยเก็บซาก สัตว์ หน้าสุดยัง
ไอ้เหี้ยยัดไม่เข้า
เก็บสายเก็บสปง speed ให้ดี ลองยก flight control ก่อน มันทำงานครบเปล่า ถูกเปล่าด้วยดูให้ดี
ซ้ายซ้ายยกขวาขวายก
อ่า อ่า up คือขึ้น down คือลง
โอเค
รัดยาง รัดตรงก่อน แล้วก็ขวางทีหลัง ดูเส้นอ่ะเขามีเส้นมาให้เส้นตรงปะ กึ่งกลางอ่ะ เออ